ความฝันสูงสุดของผมที่มีต่อโรงเรียนนายร้อยตำรวจนั่นก็คือผลิตนายตำรวจที่มีจิตวิญญาณ ที่เป็นตำรวจมืออาชีพอย่างแท้จริง มีความรอบรู้ทางด้านวิชาการ และก็มีความสามารถทางด้านยุทธวิธี มีความทันสมัย เพราะฉะนั้นคนที่ผมจะต้องสร้างก็คือนักเรียนนายร้อยตำรวจ ผมต้องการสร้างให้เขามีความสมบูรณ์แบบทั้งความสามารถและความรู้ทำอย่างไรให้เด็กของเรานั้นมีจิตวิญญาณเป็นตำรวจมืออาชีพ จนเป็นตำรวจที่คนดีรัก และก็คนร้ายกลัว อาเซียนก็จะมีการเปิดประเทศ สิ่งที่จะหมุนเวียนเข้ามาด้วยคือ อาชญากรรม อาชญากรและวายร้ายต่างๆ การเรียนรู้วัฒนธรรมสังคมของ ของเพื่อนต่างชาติ เรียนรู้ความแตกต่าง ของตำรวจต่างชาติ ยิ่งได้มีโอกาสไปดูไปศึกษาประเพณีวัฒนธรรมของ ชาติอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกับเรา เพื่อจะไปปรับใช้ในการทำงานในวันข้างหน้า โครงการของผมนั้นเริ่มตั้งแต่โครงการที่ให้นักเรียนมีความสนใจ ในเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษ ซึ่งถือว่าเป็นภาษากลางของเราในวันข้างหน้า หาครูต่างประเทศ ซึ่งเป็นคนใช้ภาษาอังกฤษแท้ๆ เชิญวิทยากรต่างชาติมาบรรยาย และให้ข้อสำคัญที่ผมทำสำเร็จแล้วก็คือให้นักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ภาษาอังกฤษได้รับขั้นพิเศษเพิ่มเติม นักเรียนตำรวจที่จบออกไปนั้นจะต้องเป็นเสมือนครูฝึกต้นแบบ ให้กับข้าราชการตำรวจที่ประจำอยู่โรงพักต่างๆ ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเรียนรู้ ยุทธวิธีใหม่ๆ เครื่องมือใหม่ๆ รวมทั้งความเปลี่ยนแปลงของกฎหมายบ้านเมืองใหม่ผมเองก็ปรับหลักสูตรการเรียน ใหม่ๆของโรงเรียนตำรวจออกไปหลายเรื่อง โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องการสืบสวนและสอบสวนโดยนำ นายตำรวจที่มี ความสามารถด้านการสืบสวนจากหน่วยงานต่างๆที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของการทำงานในการสืบสวนเนี่ยมาสอนจากเคสการปฏิบัติหน้าที่จริง รวมทั้งการเสริมสร้างทางด้านวิชาการทางด้านฟอเรนสิกหรือนิติวิทยาศาสตร์ นอกจากเรื่องการเรียนการสอนเรื่องวิชาการและการฝึกด้านยุทธวิธีแล้ว ผมให้ความสำคัญในเรื่องการปรับปรุงบุคลิกลักษณะ ของนายตำรวจผมให้ความสำคัญโดยการสร้างห้องยิมหรือห้องฟิตเนสให้กับนักเรียนนายร้อยตำรวจขอบยิมที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย เพื่อหวังให้นักเรียนตำรวจเนี่ยใช้ในการปรับปรุงบุคลิกลักษณะ ให้มีบุคลิกลักษณะที่ออกไปแล้วสง่างาม สามารถเป็นภาพที่สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้เป็นความ เชื่อมั่นศรัทธาของผู้ใต้บัญชาได้ ผมอยู่ในยุคที่โชคดี ที่มีผู้บังคับบัญชาให้ความสนใจดูแลโรงเรียน ท่านได้สรรหางบประมาณมาให้โรงเรียนในการที่พัฒนา ตามนโยบายท่านคือ อยู่ดีกินดีและก็เรียนดีคนที่ผมยกย่องเชิดชูก็คือพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านเป็นคนที่ให้ความเมตตาต่อโรงเรียนตำรวจและนักเรียนตำรวจอย่างดีแล้วก็มีการพัฒนาโรงเรียนในรูปลักษณ์ต่างๆแม้กระทั่งพื้นที่สามร้อยไร่ของเราเนี่ยก็อยากให้พัฒนาเป็นพื้นที่ออกกำลังกายให้กับนักเรียน ที่ อิงธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการปรับทะเลสาบเราจากทะเลบัวให้เป็นทะเลสาบที่เห็นผิวน้ำมีความสง่างาม เราปรับพื้นที่หลังการฝึกเป็นพื้นที่สำหรับเป็นสนามยุทธวิธีด้านบีบีกันเพื่อให้เด็กมีทักษะในการที่จินตนาการการต่อสู้รวมทั้งสนามยิงปืนที่ได้ได้รับใหม่จากการสนับสนุนผู้บัญชาเนี่ยก็เราก็เป็นสนามยิงปืนที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียนอีกประการหนึ่งเรื่องการกินดี นะอยู่ดีแล้วก็กินดีเรื่องสุขภาพเรื่องสำคัญเราต้องสร้างอุปนิสัยใหม่ให้กับนักเรียนในเรื่องการดูแลสุขภาพ ในเรื่องการควบคุมอาหาร แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อเด็กที่อยู่ในวัยเจริญเติบโตโรงเรียนตำรวจโดยการสนับสนุนของนักเรียนตำรวจรุ่นสามสิบสี่ก็คือรุ่นผมและก็นักเรียนตำรวจรุ่นสามสิบเอ็ดก็ได้ร่วมกันบริจาคเงินมาสร้าง โรงผักไฮโดรโปนิกให้กับ นักเรียนตำรวจพัฒนาอาหารให้ดีขึ้นแม้ว่าเราจะมีงบประมาณน้อยแต่เราต้องอาศัยขีดความสามารถในการบริหารเด็กเราจะได้มีความทัดเทียมกันแล้วก็มีการกินดีอยู่ดีเรียนดีตามนโยบายของผู้บัญชาการเรียนรู้มวยไทยซึ่งเป็นศิลปะประจำชาติเป็นศิลปะที่คนต่างชาติใฝ่ฝัน อยากจะเรียนรู้และโรงเรียนนายร้อยตำรวจต่างชาติทุกโรงเรียนที่ประสานงานมาเนี่ยต้องการขอให้เราสนับสนุน ครูอาจารย์ด้านการสอนมวยไทยเขาอยากเรียนรู้มวยไทยผู้จัดการสนับสนุนให้มีการเรียนรู้มวยไทยเพราะเป็นนายตำรวจฝ่ายปฏิบัติการเป็นสิ่งที่ตำรวจทุกคนต้องใช้และต้องมีผมมีการเรียนการสอนวิชามวยไทยนี่ไม่ได้หวังให้นักเรียนในตำรวจไปเป็นนักมวยแต่หวังให้นักเรียนตำรวจทุกคนนั้นอย่างน้อยต้องเป็นมวยหลายๆหลายอย่างที่เกิดขึ้นในโรงเรียนตำรวจเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นสำเร็จเพราะผมคนเดียวคงต้องพูดถึงในตำรวจทุกคนครูอาจารย์ทุกคนที่ให้การสนับสนุนโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการสอนการอยู่การกินบุคคลเหล่านี้ทุกคนให้ความร่วมมือแม้กระทั่งคนงานและนักเรียนตำรวจทุกนายก็ สนองนโยบายผมเดินไปในทิศทางเดียวกันเพื่อพัฒนาโรงเรียนนี้ให้สู่แนวหน้าของอาเซียน
I know I said that I was leaving, but I just could not say goodbye. It was only self-deceiving to walk away from someone who means everything in life to you. You learn from every lonely day. I've learned and I come back to stay. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more.
คำขวัญที่ ไว้สอนนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตลอดเวลาว่าการที่จะเป็นตำรวจของประชาชน เป็นตำรวจที่ประชาชนมีความเคารพนับถือและรักใคร่ ปฏิบัติได้ไม่ยากเลยเริ่มต้นในคำพูดสี่คำก็คือคำที่หนึ่งคือคำว่าสวัสดีครับคำที่สองคือขอโทษครับคำที่สามคือเสียใจด้วยครับแล้วก็คำที่สี่คือมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับหัดพูดสี่คำนี้จะเป็นสุภาพบุรุษสามพรานนักเรียนตำรวจจะต้องเป็นตำรวจที่คนดีรัก และคนร้ายกลัวเราจะต้องเป็นตำรวจที่ดีที่ต้องทำให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข คนร้ายอยู่ร้อนนอนทุกข์ตัวผมเองนั้นเป็นตำรวจที่อยู่ในพื้นที่มาสามสิบกว่าปี ผมเชื่อมั่นว่าผมได้ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ผมเป็นตำรวจขวัญใจประชาชนสามารถทำให้คนดีรักและสามารถทำให้คนร้ายกลัวผมต้องการเอารูปลักษณ์ของผมนะถ่ายทอด ไปสู่นักเรียนตำรวจทุกนาย ว่าการเป็นตำรวจที่ดีและประชาชนยอมรับนับถือนั้นต้องทำอย่างไรบ้าง
Me all I die. Please let me try again.